วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ณ วัดคงสมโภชน์ ตำบลบ้านโภชน์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.หม่อมหลวงณฐภา กิติยากร พร้อมด้วยนายวุฒิศักดิ์ รัตนสุวรรณ์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีทอดกฐินสามัคคี ท่ามกลางความพร้อมเพรียงของพุทธศาสนิกชนจำนวนมหาศาล ที่ร่วมประกอบบุญใหญ่ประจำปี ด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้า โดยมีนายวิศิษฐ์ เบญจพิทักษ์กุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายเสกสรร กลิ่นพูน นายอำเภอหนองไผ่ และนายพิธพร วิพิธกาญจน์ รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้การต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ พร้อมด้วยผู้นำภาครัฐ ภาคประชาชน และสภาวัฒนธรรมทั้งสองอำเภอเข้าร่วมอย่างคับคั่ง หนึ่งในไฮไลท์สำคัญ นายพิพิธพร วิพิธกาญจน์ ได้ถวายผ้าไหมยกดอกลำพูนอันวิจิตรงดงาม แด่ ดร.หม่อมหลวงณฐภา กิติยากร เพื่อเชิดชูเกียรติในฐานะผู้ให้การอุปถัมภ์กิจพระพุทธศาสนา และเป็นแบบอย่างในการทำนุบำรุงวัฒนธรรมไทย ภายในงานประธานในพิธีได้เป็นประธานมอบเหรียญหลวงพ่อเป็นที่ระลึก พิธีปล่อยปลาและลอยกระทง ตลอดจนร่วมกิจกรรมตักไข่ปลาเพื่อสมทบทุน ซึ่งสะท้อนให้เห็นความผูกพันระหว่างผู้นำกับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี จากนั้น ดร.หม่อมหลวงณฐภา กิติยากรพร้อมคณะ ได้ร่วมปลูกต้นไม้บริเวณหน้าอุโบสถเป็นสิริมงคลแก่พุทธสถาน หลังพิธีคณะได้เดินทางไปยังวัดโพธิ์เจดีย์ลอย ศูนย์รวมศรัทธาแห่งตำบลบ้านโภชน์ ตามตำนานเชื่อว่าเป็นเจดีย์อันเกิดด้วยบารมีแห่งสรวงสวรรค์ ยิ่งตอกย้ำถึงความทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณของชาวเพชรบูรณ์ สำหรับวัดคงสมโภชน์เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาและโบราณคดี โดยมีโบสถ์มหาอุดสมัยอยุธยาที่คงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมดั้งเดิม และหลวงพ่อบึงสามพัน พระพุทธรูปเนื้อสำริดอายุกว่า 300 ปี ผู้คนให้ความเคารพศรัทธาสืบต่อกันมายาวนาน พิธีทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการประกอบกุศล หากแต่เป็นการรวมพลังแห่งความรัก ความสามัคคี และความหวงแหนมรดกวัฒนธรรมไทย สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชน ร่วมพิทักษ์สถาบันพระพุทธศาสนา และโบราณสถานคู่บ้านคู่เมืองให้คงอยู่สืบไป